สวัสดีครับ ถ้าเราพูดถึงกองหน้าที่เรียกว่าน่ากลัวที่สุดในโลกฟุตบอลตอนนี้เนี่ย ผมว่าชื่อของ ErlingHaaland เนี่ยลอยมาเป็นชื่อแรก ๆ ในใจของแทบทุกคนเลยนะ
ใช่เลยค่ะ คือมาเป็นชื่อแรกแบบไม่ต้องคิดเลย
เขาไม่ใช่ศิลปินลูกหนัง ไม่ใช่คนที่แบบลีลาพริ้วไหวอะไรแบบนั้นแต่เป็นเหมือนอสูรกายที่โผล่มาเพื่อทำลายสถิติอย่างเดียวเลย
อืม จริงค่ะ เป็นเหมือนปรากฏการณ์ที่ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับคำว่ากองหน้าตัวเป้ากันใหม่หมดเลยในยุคนี้ ภาพจำของเขามันชัดเจนมาก คือความเร็วพละกำลัง แล้วก็สัญชาตญาณการยิงประตูที่เหมือนถูกตั้งโปรแกรมมาเลยค่ะ
นั่นแหละครับที่ทำให้เกิดคำถามใหญ่ตามมาว่า ความเก่งของเขาเนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่แบบลงล็อกกับฟุตบอลยุคนี้พอดีหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเรากำลังมองดูนักเตะที่จะกลายเป็นหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลกันแน่ วันนี้เราเลยจะมาลองงัดแงะ ดูกันทุกซอกทุกมุมเลยครับว่า อะไรทำให้เขาเก่งขนาดนี้ เขาเล่นยังไง มีจุดอ่อนตรงไหน แล้วสุดท้ายเขาจะไปสุดที่ตรงไหนกันแน่ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่จุดที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดก่อนเลย
ค่ะ
ก็คือเรื่องร่างกายของเขาที่ดูเหมือนแบบพระเจ้าสร้างมาให้เล่นฟุตบอลโดยเฉพาะเลย ทั้งสูงใหญ่ แข็งแรง เร็วแบบไม่น่าเชื่อ แต่มันมีแค่นั้นจริง ๆ เหรอครับ หรือว่าเบื้องหลังความแกร่งนั่นมันมีอะไรซ่อนอยู่
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือหัวใจสำคัญเลย ความสำเร็จของเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องพรสวรรค์ทางร่างกายอย่างเดียว แต่ต้องใช้คำว่าเขาถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องจักรถล่มประตูโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอ้โห
ซึ่งรากฐานมันมาจากการวางแผนตั้งแต่เขายังเด็กมาก
คำว่าออกแบบนี้น่าสนใจนะ เพราะว่านักกีฬาระดับโลกทุกคนก็มีวินัยสูง มีการฝึกที่ดีกันทั้งนั้น
ๆ ใช่ค่ะ
แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้การออกแบบฮาแลนด์มันพิเศษกว่าคนอื่น มันเป็นแค่เรื่องที่เขาเกิดมาในครอบครัวนักฟุตบอล หรือมันมีปรัชญาอะไรที่ลึกกว่านั้น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือแน่นอนว่าการมีคุณพ่อเป็นอดีตนักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างอัลฟอิงเก้ฮาแลนด์เนี่ย มันทำให้เขาได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อม
ครับ
แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือเป้าหมายของการออกแบบค่ะ นักเตะหลายคนถูกฝึกให้เป็นนักฟุตบอลที่เก่งรอบด้าน แต่ฮาแลนด์เนี่ยถูกจูนมาเพื่อเป้าหมายเดียวที่ชัดเจนมากๆ
เป้าหมายเดียว
ค่ะ คือการยิงประตูให้ได้มากที่สุด
หมายความว่าทุกอย่างเลยล่ะครับ ทั้งการฝึกซ้อม การใช้ชีวิตถูกปรับให้เข้ากับเป้าหมายนี้เป้าหมายเดียว
ถูกต้องค่ะ ทุกอย่างเลยตั้งแต่โภชนาการที่เข้มงวดสุดๆ
อย่างเช่น
การกินตับและหัวใจวัวเพื่อให้ได้สารอาหารที่ดีที่สุด การใส่แว่นกรองแสงสีฟ้าก่อนนอน เพื่อให้หลับได้ลึก ฟื้นฟูร่างกายได้เต็มที่
โห
ไปจนถึงการฝึกซ้อมในสนามที่ไม่ได้เน้นทักษะสวยงามเลย แต่เน้นการเคลื่อนไหวในกรอบเขตโทษ การหาช่องว่างแค่เสี้ยววินาที แล้วก็การจบสกอร์ในจังหวะแรกให้คมที่สุด มันคือปรัชญาที่ว่าทำไมต้องจับบอล3ครั้งในเมื่อยิงได้ตั้งแต่ครั้งแรก
อ๋อ เข้าใจเลย
ดังนั้นร่างกายที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของขวัญจากธรรมชาติ แต่เป็นผลลัพธ์ของกระบวนการสร้างและปรับจูนอย่างมีเป้าหมายมาเป็น 10 ปีเลยค่ะ
โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพเปลี่ยนไปเลยนะ เขาไม่ใช่แค่ยักษ์ที่มีพรสวรรค์ แต่เป็นเหมือนโปรเจกต์ทางวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อยิงประตูจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งการถูกออกแบบมาแบบนั้น ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาเป็นตัวเลขหรือสถิติที่มันทำลายล้างแบบที่เราเห็นกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง นอกจากว่าก็เขายิงเยอะไง
มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยค่ะ และจุดที่น่าทึ่งที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่จำนวนนะคะ แต่คือประสิทธิภาพและความสม่ำเสมอ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่โมลซัลซ์บวกดอร์ทมุนด์หรือแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็ยิงประตูได้ในค่าเฉลี่ยเกือบ 1 ประตูต่อเกมตลอดเลย ซึ่งนี่เป็นตัวเลขที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในฟุตบอลสมัยใหม่ที่เกมรับแน่นขึ้นมาก
แล้วที่บอกว่าประสิทธิภาพล่ะครับ มันต่างจากกองหน้าคนอื่นยังไง
มันคือการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้ดีเกินค่าเฉลี่ยค่ะ ในทางสถิติฟุตบอลจะมีค่าที่เรียกว่า expected goals หรือ XG
อ๋อ XG
ใช่ค่ะ ซึ่งมันจะประเมินว่าโอกาสยิงแต่ละครั้งควรจะเป็นประตูสักกี่เปอร์เซ็นต์ กองหน้าส่วนใหญ่จะมีค่า XG ใกล้เคียงกับจำนวนประตูที่ยิงได้จริง แต่ฮาแลนด์เนี่ยทำลายค่านี้เป็นประจำเลยค่ะ เขาเปลี่ยนโอกาสคุณภาพปานกลางให้เป็นประตูได้สม่ำเสมอ
เหมือนกับว่าเขาสร้างประตูจากโอกาสที่ไม่ควรจะเป็นประตูได้บ่อยกว่าคนอื่น
ใช่ค่ะ และที่น่ากลัวกว่านั้น คือเขาทำทั้งหมดนี้ได้ตั้งแต่อายุยังน้อยมาก ถ้าเราเทียบสถิติการยิงประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกของเขากับเมสซี่หรือโรนัลโดในช่วงอายุเดียวกันนะ
ครับ
ว่าเรากำลังเจอกับมาตรฐานใหม่ของกองหน้าตัวเป้า
พอพูดถึงมาตรฐานใหม่ มันก็นำมาสู่ประเด็นที่น่าคิดต่อเลยนะ
ค่ะ
ในยุคที่ฟุตบอลเน้นแท็กติกกันสุดๆ เลย ทุกทีมวางแผนปิดพื้นที่ รับกันเป็นโซนอย่างแน่นหนา แล้วทำไมกองหน้าสไตล์ที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แบบฮาแลนด์เนี่ย ถึงยังหาช่องเข้าไปถล่มประตูได้เป็นว่าเล่น เขาทำลายแท็กติกเกมรับสมัยใหม่ได้ยังไงครับ
นี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือฮาแลนด์อาจจะเป็นกองหน้าที่ตอบโจทย์ฟุตบอลยุคแท็กติกจ๋าแบบนี้ได้ดีที่สุดคนหนึ่งเลย
อ้าวทำไมล่ะครับ ปกติแล้วกองหน้าที่ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้ น่าจะถูกกองหลังที่ยืนคุมโซนได้ดีจัดการได้ง่ายกว่าไม่ใช่เหรอ
นั่นคือสิ่งที่เขาแตกต่างค่ะ กองหน้ายุคก่อนอาจจะต้องการพื้นที่ว่างเพื่อวิ่งควบไปยิง แต่ฮาแลนด์เนี่ยเขาไม่ต้องการพื้นที่มากในการทำงาน
ไม่ต้องการพื้นที่มาก
จบสกอร์ เขามีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 3 อย่างที่ทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบเลย 1 คือ การเคลื่อนที่แบบไร้บอลที่ชาญฉลาดมาก เขาอาจจะยืนนิ่ง ๆ ทั้งเกม แต่การวิ่งสลัดตัวประกบแค่ก้าวเดียวในจังหวะที่ถูกต้อง มันคือทั้งหมดที่เขาต้องการ
เหมือนที่เราเห็นลูกที่เขายิงใส่บาเยิร์นมิวนิกเลยใช่ไหม บอลจากเดบรูเนอร์กำลังจะมาถึงตัว
ใช่ใช่
เขาวิ่งฉีกหนีอุปาเมกาโนไปนิดเดียว แล้วซัดด้วยซ้ายทันทีไม่ต้องคิดอะไรเลย
นั่นเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ และมันนำไปสู่ข้อ 2 คือความแข็งแกร่งที่ทำให้เขาสามารถบังเหลี่ยมกองหลังในจังหวะสั้น ๆ นั้นได้ และ 3 คือการจบสกอร์ในจังหวะเดียว ในกรอบเขตโทษที่มันแออัด การไม่ต้องจับบอลหลายครั้งคือความได้เปรียบมหาศาลเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ทั้งหมดนี้มันเลยทำให้แท็กติกเกมรับที่เน้นคุมโซนต้องปวดหัว เพราะเขาต้องการแค่ช่องว่างเล็กๆ และเวลาแค่ชั่วพริบตาเดียว
และในระบบของเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่แมนซิตี้ล่ะครับ โค้ชที่ขึ้นชื่อเรื่องการ control เกม ทุกคนต้องมีส่วนร่วม แต่ฮาแลนด์กลับเป็นผู้เล่นที่สัมผัสบอลน้อยมาก มันเหมือนขั้วตรงข้ามเลยนะ
นี่คือความอัจฉริยะของทั้งตัวนักเตะและโค้ชเลยค่ะ และมันตอกย้ำแนวคิดที่ว่า ฟุตบอลต้องปรับตัวเข้าหาฮาแลนด์
ครับ
เป๊ปยอมปรับปรัชญาของตัวเอง เขายอมมีผู้เล่นหนึ่งคนที่อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับการต่อบอล 6-70 ครั้งต่อเกม แต่เป็นคนที่คอยอยู่ณจุดนัดพบสุดท้าย หน้าที่ของฮาแลนด์ในทีมซิตี้มันเรียบง่าย แต่ทำได้ยากที่สุด คือไปอยู่ตรงนั้น ในตำแหน่งที่ถูกต้องในเวลาที่บอลจะมาถึง และนั่นคือสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดในโลกตอนนี้ค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบเลยนะ แต่ถึงจะยิงประตูได้เยอะขนาดนี้ ก็ยังมีเสียงวิจารณ์อยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะในเกมใหญ่ ๆ ว่าบางทีเขาแทบจะหายไปจากเกมเลย
อืม
เรื่องนี้จริงแค่ไหนครับ แล้วมันถือเป็นข้อจำกัดที่สำคัญของเขาหรือเปล่า
เป็นเรื่องจริงค่ะ และนี่คือข้อจำกัดที่ชัดเจนที่สุดของเขาเลย ซึ่งมันก็เป็นอีกด้านของเหรียญจากจุดแข็งที่เราคุยกันไปนั่นแหละ ต้องยอมรับว่าฮาแลนด์ยังไม่ใช่นักเตะที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ จุดอ่อนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือการมีส่วนร่วมกับเกมที่ค่อนข้างต่ำ และการพึ่งพาระบบของทีมอย่างมากค่ะ
มันส่งผลเสียยังไงในสนามครับ
เราเห็นภาพนี้ชัดมากเลยในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองกับเรอัลมาดริดที่อันโตนิโอ รูดิเกอร์ประกบติดเขาแบบตัวต่อตัวเลย
อ๋อ เกมนั้นจำได้
วันนั้นซิตี้ครองเกมได้นะคะ แต่บอลไปไม่ถึงฮาแลนด์เลย เพราะตัวป้อนบอลหลักอย่างเควินเดบรอยน์ถูกปิดช่อง มันแสดงให้เห็นภาพชัดเจนว่า ถ้าคุณสามารถตัดท่อน้ำเลี้ยงได้ เครื่องจักรก็เดินเครื่องไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
เขาจะถูกโดดเดี่ยวแล้วก็หายไปจากเกมทันทีเลยค่ะ
แต่บางคนอาจจะเถียงว่า นั่นไม่ใช่ข้อจำกัดนะ แต่เป็นความชัดเจนในหน้าที่หรือเปล่าครับ
อ่า
เหมือนผู้รักษาประตูที่ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงบอลเก่ง การที่เขาโฟกัสแค่การยิงประตูอย่างเดียว อาจจะเป็นจุดแข็งที่สุดของเขาเลยก็ได้ ไม่ใช่จุดอ่อน
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วมันก็มีส่วนจริงอยู่ไม่น้อยเลย การที่เขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในระดับสูงสุด มันก็ทำให้เขาทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปที่การทำประตูได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เขาเปราะบางเมื่อเจอกับแผนการเล่นที่ออกแบบมาเพื่อจัดการเขาโดยเฉพาะ
อืม
ถ้าเราเปรียบเทียบกับกองหน้าระดับท็อปคนอื่น ๆ อย่างเมสซี่ที่สร้างเกมเองได้ทั้งหมด หรือเลวานดอฟสกี้ที่เชื่อมเกมกับเพื่อนได้ดี หรือแฮร์รี่เคนที่ถอยลงมาเป็นเพลย์เมเกอร์ได้ด้วยซ้ำ
ครับ
จะเห็นว่าฮาแลนด์ต้องพึ่งพาตัวป้อนบอลและระบบของทีมที่เอื้อให้เขามากกว่ากองหน้าระดับตำนานเหล่านั้น นี่คือความท้าทายของเขาที่ยังต้องพิสูจน์ต่อไปค่ะ
เอาละครับ มาถึงคำถามสุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้เลย เมื่อพิจารณาทั้งจุดแข็งที่เป็นเหมือนอาวุธทำลายล้าง แล้วก็ข้อจำกัดที่ดูเหมือนจะเป็นดาบสองคม
ค่ะ
สรุปแล้วเพดานของเขาอยู่ตรงไหน เขามีศักยภาพพอที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกอย่างแท้จริงได้ไหมครับ
ดิฉันคิดว่าคำถามที่สำคัญกว่าอาจจะไม่ใช่ว่าฮาแลนด์จะยิงได้อีกกี่ประตูนะคะ
ครับ
แต่คือเขาจะรักษาระดับความกระหายและความสมบูรณ์ของร่างกายนี้ได้นานแค่ไหนมากกว่า
อะไรคือปัจจัยหรือบททดสอบสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของเขาครับ
มีเงื่อนไขสำคัญอยู่ 3 อย่างค่ะ 1 คือสภาพร่างกาย อันนี้สำคัญที่สุดเลย
ครับ
เขาต้องปราศจากอาการบาดเจ็บหนักๆ 2 คือทีมที่เขาอยู่ ต้องเป็นทีมที่สามารถสร้างโอกาสให้เขาได้ต่อเนื่อง แบบที่ซิตี้ทำอยู่ และ 3 ซึ่งอาจจะเป็นบททดสอบที่ใหญ่ที่สุด คือการเปลี่ยนแปลงของแท็กติกฟุตบอลในอนาคตค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของแท็กติก หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าถ้าในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า เทรนด์ของฟุตบอลมันเปลี่ยนไปอีก แล้วทุกทีมต้องการกองหน้าที่แบบทำได้ทุกอย่างมากขึ้น
อ่าฮะ
คือต้องทั้งยิงประตูสร้างสรรค์เกมลงมาช่วยเกมรับตลอดเวลา นั่นอาจจะเป็นความท้าทายที่ยากที่สุดในอาชีพของเขาเลยก็ได้ เพราะมันขัดกับธรรมชาติและการออกแบบของเขาโดยสิ้นเชิง
แล้วถ้าเงื่อนไขทุกอย่างเป็นใจทั้งหมดล่ะครับ ศักยภาพของเขาจะไปถึงจุดไหน
เข้าทุกอย่างเป็นใจนะ ไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้เลยค่ะ เขามีโอกาสที่จะทำลายสถิติดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกได้แน่นอน และการคว้าบัลลงดอร์ในยุคหลังเมสซี่โรนัลโดก็ดูจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วภาพรวมของฮาแลนด์ในตอนนี้ก็คือ เขาเป็นนักเตะที่โลกฟุตบอลต้องปรับตัวเข้าหา
มิง
เขาไม่ใช่นักเตะที่จะปรับตัวเองเข้ากับทุกระบบ แต่เป็นนักเตะที่ถ้าทีมไหนมีเขาอยู่ในทีม ทีมนั้นต้องหาวิธีปรับระบบเพื่อดึงศักยภาพสูงสุดของเขาออกมา และเมื่อทีมทำได้ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาก็คือประตูจำนวนมหาศาลอย่างที่เราเห็นกันค่ะ
ถือเป็นการเจาะลึกที่ทำให้เราเห็นภาพของ ErlingHaaland ได้รอบด้านมันมากขึ้นจริง ๆ ครับ เขาคือนักล่าที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำประตูอย่างถึงที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับการพึ่งพาระบบของทีมอย่างมากเช่นกัน
ใช่ค่ะ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจ อาจจะไม่ใช่ว่าฮาแลนด์เก่งแค่ไหนแต่อาจจะเป็นคำถามที่ว่าโลกฟุตบอลจะรับมือกับนักเตะที่มีความเฉพาะทางสูงแบบเขาได้นานแค่ไหน
ครับ
และจะปรับตัวเพื่อหยุดเขาได้อย่างไรมากกว่า
เป็นมุมมองที่น่าคิดตามมากเลยครับ และเราก็อยากจะถามทุกท่านที่กำลังฟังอยู่เช่นกันว่า แล้วทุกท่านล่ะครับ คิดว่า ErlingHaaland จะก้าวข้ามลีโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดขึ้นเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกได้หรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ และถ้าชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึกที่คุยกันสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ